นักวิชาการด้านภัยพิบัติชี้ให้เห็นการเคลื่อนตัวของดีเปรสชันที่จะมุ่งหน้าเข้าถล่มเวียดนาม สอดคล้องกับหน่วยงานด้านพยากรณ์ของศูนย์เฮอริเคนหรือ ที เอส อาร์ และระบบสากล ชี้ชัดตรงกันว่าพายุดีเปรสชัน สิบแปด ดับเบิลยู จะขึ้นฝั่งที่เมืองดานังอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ตามเส้นทางของลูกศรสีฟ้าที่ปรากฏในภาพนี้
เป็นพายุโซนร้อนแล้วคงจะเข้าเวียดนามในภายในวันนี้ หลังจากที่เข้าแผ่นดินแล้วเนี่ยคงจะอ่อนกำลังลงตามระดับคงจะกลายเป็น depression แล้วก็กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในที่สุดน่าจะมีฝนตกมากกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
หลังเคลื่อนตัวผ่านประเทศลาวตอนล่างแล้วจะเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ และพื้นที่ภาคตะวันออกที่บริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด มีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย ไม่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 ต่ำกว่า หกสิบ มิล บริหารจัดการไม่ดีนะครับ แล้วก็ ฝนตกเนี่ยก็ทำให้เกิดน้ำท่วมได้เช่นเพชรบูรณ์ นะครับก็ชั้นดินนี่อุ้มน้ำไว้ ถ้าโดนอันนี้เข้าไปก็อาจจะเกิดเป็นแผ่นดินถล่ม
ส่วนกรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงที่จะตกอยู่ในสภาพนี้อีกครั้ง จากภาวะฝนตกหนักเหมือนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะย่านแจ้งวัฒนะ งามวงวาน ห้วยขวาง และสุขุมวิท จะมีฝนตกหนักในวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร ได้ตั้งหน่วยเคลื่อนที่ทำงานร่วมกับสำนักงานเขตทั้ง ห้าสิบ เขต เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่หากมีฝนตกปริมาณมากในพื้นที่ลุ่มต่ำ ต้องใช้เวลาในการระบายน้ำประมาณ หก ชั่วโมง โดยระบบระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร รองรับปริมาณน้ำฝนที่ หกสิบ มิลลิเมตร หากฝนตกลงมามากกว่านั้น เหมือนในระยะที่ผ่านมาประมาณ แปดสิบ มิลลิเมตร จะระบายน้ำได้แห้งใน สามถึงสี่ ชั่วโมง ด้านนายปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย และนายรอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร ยืนยันตรงกันว่า อิทธิพลของดีเปรสชันจะไม่ทำให้ประเทศไทย ต้องเผชิญกับน้ำท่วมใหญ่เหมือนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากไม่ได้มีน้ำเหนือไหลบ่าลงมา และไม่มีปัจจัยของน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงนี้